ตำรวจจังหวัดลำปางร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสารักษาดินแดนเข้าตรวจสอบร้านค้าใกล้กับสถาบันอาชีวศึกษาในอำเภอเมืองลำปางค่ะหลังจากรับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่นะคะว่ามีการขายกัญชาให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าไปสูบกัญชาซึ่งจากการตรวจค้นร้านค้ามีชายอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นเจ้าของค่ะเจ้าหน้าที่ก็พบบุหรี่ไฟฟ้าไส้บุหรี่ไฟฟ้าเกือบ ห้าร้อย ชิ้นอุปกรณ์สูบกัญชาแล้วก็กัญชาอบแห้ง สองร้อยแปด กรัมและก็ยังพบยาแก้ไอชนิดเม็ดอีกจำนวนมากซึ่งหากนำมาผสมน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มจะทำให้ผู้ดื่มเนี่ยค่ะมีอาการคล้ายกับเสพยาเสพติดและอาจจะมีอาการช็อกหมดสติได้ ส่วนบริเวณด้านหลังร้านก็พบว่าพื้นที่ติดกันเนี่ยค่ะมีโต๊ะสนุกสามโต๊ะและก็ตู้ม้าหรือว่าตู้สล็อตหนึ่งตู้โดยหญิงอายุ เจ็ดสิบแปด ปีเจ้าของพื้นที่ให้การแบบนี้นะคะบอกว่ามีคนมาฝากเอาไว้ให้ตั้งบริการแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนร้อยละยี่สิบ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาชายเจ้าของร้านในความผิดนำเข้าครอบครองขายหรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้าหรือนำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าจัดสถานที่ให้มีการสูบสมุนไพรควบคุมหรือว่ากัญชาในสถานที่ประกอบการจำหน่ายยาควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะส่วนหญิงเจ้าของพื้นที่ติดกันก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกันก็คือมีการจัดให้เล่นการพนันประเภทกหมายเลข ยี่สิบแปด สล็อตแมชชีนช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปหรือซื้อรับจำนำแล้วก็รับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของเนื่องด้วยความผิดตามพรบศุลกากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ